สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ เมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ มาในคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะพาพี่ทุกคนนะคะ ไปชมความคิดเห็นนะคะ ชาวต่างชาติกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าจากในคลิปที่แล้วนะคะ น้องหอมก็พาพี่ทุกคนนะคะ ไปชมการแสดงโนราของประเทศไทยมากันแล้วเนาะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะมาอ่านความคิดเห็นนะคะ ที่จะมีชาวชาวต่างชาติหลากหลายที่มากเลยนะคะ ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ให้แก่ รำโนราของประเทศไทยนั่นเองนะคะ และแต่ละคนนั้นเขาก็ชื่นชมและเขาชื่นชอบในเมืองไทยมากๆนะคะ ที่การรำโนรานั้นมันเป็นสิ่งมันเป็นวัฒนธรรมของไทยแล้วได้ออกมาเผยแพร่ให้คนบนชาวโลกได้รับรู้ได้เห็นกันนั่นเองนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นของชาวต่างชาติทั้งหมดเลยนะคะ ที่น้องหอมจะมาอ่านให้พี่ทุกคนได้ชมกันวันนี้นะคะ หลังจากที่คลิปนะคะได้เผยแพร่ออกไปนะคะ ก็จะมีคนหลากหลายที่นะคะ หลายๆเมืองมากๆนะคะ ที่ได้เห็นการแสดงนะคะ หรือว่าการการแสดงโนราของเมืองไทยนะคะ แต่ละคนนั้นเขาก็ชื่นชอบและถูกใจกันอย่างมากเลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะ น้องหอมก็จะมาอ่านความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ให้พี่ๆทุกคนได้ฟังกันนั่นเองนะคะ ว่ามีใครเข้ามาความคิดเห็นบ้างและความคิดเห็นนั้น แต่ละคนนั้นเขาชื่นชอบเมืองไทยมากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ เราไปฟังความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านแรกกันเลยนะคะ คนแรกได้กล่าวว่า ว้าว เป็นการแสดงที่น่าทึ่งมาก ฉันชอบที่พวกเขาสามารถผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านที่สองนะคะ ก็ได้กล่าวว่า มันช่างเป็นการแสดงมืออาชีพ แม้แต่ส่วนเล็กๆน้อยๆ เขายังใส่ใจ
This golden land
และความคิด เห็นคนที่สามนะคะก็ได้กล่าว
is known as the Kingdom of Thailand.
ว่า ต้องบอกว่าคนไทยเก่งเรื่องการแสดงมาก ต้องเป็นเพราะพวกเขาคุ้นเคยกับการส่งเสริม การท่องเที่ยวทั่วโลก ฉันชอบแนวคิดในการเล่าเรื่อง
A heavenly city as beautiful as the angels that created it.
ควบคู่ไปกับการ แสดงเป็นพิเศษ และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า ว้าว Amazing วัฒนธรรมไทยงดงามมาก และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า ท่ารำเหล่านี้สวยมาก ฉันชอบเมืองไทยตั้งแต่ก่อนที่ฉันจะย้ายมาอยู่เมืองไทยเสียอีก ฉันมักจะถ่ายทำเรื่องราวเที่ยวประเทศไทย รวมถึงวัฒนธรรมสถานที่ต่างๆ เพราะฉันคือยูทูบเบอร์
A futuristic metropolis inhabited
และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า
kind-hearted people.
ฉันรักประเทศไทย ฉันรักวัฒนธรรมของไทย และการรำไทยก็โดดเด่นมาก และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า มันยอดเยี่ยมสำหรับวัฒนธรรมของคุณ ฉันมีความสุขที่ได้เรียนรู้ แต่ฉันก็หมายความอย่างนั้นจริงๆ และฉันชอบการเคลื่อนไหวของมือ
Chonburi, tourist destination
อย่างกระทันหันของโนรา ชอบความเลื่อนไหลตามธรรมชาติในการเต้นรำ
complete with delightful natural attractions.
พวกคุณแสดงมันได้อย่างไร้ทิฏฐิ และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า ขอบคุณกัมพูชาที่ประสบความสำเร็จในการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม และขอแสดงความยินดีกับไทยสำหรับการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ปี สองพันยี่สิบห้า
To invigorate your heart with joy.
และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า เราพร้อมต้อนรับพวกคุณแล้ว สวัสดีซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า ประเทศไทยมีมรดกทางวัฒนธรรม ที่มีเอกลักษณ์และโดดเด่นกว่าประเทศอื่น
Songkhla,
และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้กล่าวว่า
at the
ไทยได้เป็นเจ้าภาพซีเกมครั้งต่อไป คงจะสุดยอดมาก และความคิดเห็นคนต่อไปนะคะ ก็ได้บอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลาย และพวกเขาต้อนรับทุกคนทุกเชื้อชาติ อาหารอร่อย วัฒนธรรมที่สวยงาม และความคิดเห็นคนสุดท้ายนะคะ ก็ได้กล่าวว่า ฉันรู้สึกเหมือนดูโฆษณาการท่องเที่ยวไทยมากกว่า แต่มันก็ทำให้ฉันอยากไปเมืองไทย และนี่ก็จบไปแล้วนะคะ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กับรำโนราของประเทศไทย เป็นยังไงกันบ้างคะวิทุกคนหลังจากที่ได้รับฟังนะคะ ความคิดเห็นของชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาความคิดเห็นแก่รำโนราของประเทศไทยนั่นเองนะคะ น้องหอมบอกเลยว่าคือดีใจแทนคนไทยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ก็มีแต่คนคอยชื่นชมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ และอันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนน้อยละกันนะคะ ก็คือที่จริงอ่ะมีเยอะแยะมากมายนะคะ แต่อันนี้คือน้องหอมไปหาเป็นแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่เขาคอมเมนต์แล้วน้องหอมต้องมาแปลเองอะไรเงี้ย มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็อันนี้น้องหอมแปลมาได้อาจจะผิดๆถูกๆบ้าง ยังไงก็ถ้าแปลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ยังไงนะคะ น้องหอมก็ขอเป็นอีกหนึ่งคนหนึ่งนะคะ ที่ชื่นชอบในเมืองไทย เพราะว่าไม่ได้อวยไทยนะคะ แต่ว่าส่วนส่วนตัวของน้องหอมเองเป็นคนที่รักและชื่นชอบเมืองไทยตั้งแต่เด็กนะคะ เวลาเราเห็นอะไรที่แบบมันแปลกหูแปลกตานะคะ น้องหอมก็อยากจะมาอัดคลิปหรือว่าเผยแพร่ให้กับคนที่ยังไม่เคยเห็นอย่างเช่นน้องหอมนั่นเองนะคะ เพราะว่า ในการรำโนรานี้นะคะ ก็คือน้องหอมชอบเพราะว่ามันเป็นอ่ายังไงอะจัดเวทีที่ยิ่งใหญ่อลังการมาก น้องหอมไม่แน่ใจว่าเขาจัดกันทุกปีไหมหรือว่ากี่ปีมีครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้เห็นในการแสดงจากคลิปที่แล้วเนาะคือจากที่เห็นเวทีนี่คือรู้สึกว่าเวทีนี่คือใหญ่มากนะคะ ใหญ่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่ไทยเนาะเขาจัดเวทีกันคือเขาจัดใหญ่ๆแบบนี้เลยทุกที่หรือเปล่า อันนี้น้องหอมไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่น้องหอมสงสัยนะคะ อยากจะถามพี่ๆทุกคนนะคะว่ารำโนรากับรำไทยนะคะ ว่ามันเป็น ลำลำไม่ใช่ดำเอ้ยไม่ใช่ลำเดียวกันไหมนะคะรำโนรากับรำไทยอ่ะไม่รู้ว่าอันเดียวกันไหมเพราะว่าจากชุดแต่งกายเนาะชุดนี้รู้สึกว่าน่าจะแตกต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าการรำนั้นรู้สึกว่ามือเขาโค้งเหมือนกันเลยแบบว่าทั้งโนราทั้งรำไทยอะไรเงี้ยมือเขาต้องแบบโค้งแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ มือแบบแทบหักเลยอ่ะคือ แต่รำโนรานี่คือเห็นเขาใส่เล็บยาวๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่ารำไทยเอ้ยรำไทยก็ใส่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แถมยังมี เขาเรียกอะไรชฎาเฮ้ยไม่ใช่สิที่เป็นหมวกแหลมๆนะคะ <laughs> ที่เป็นหมวกหมวกแหลมๆขึ้นไปอ่ะคืออันนี้น้องหอมสังเกตคือรำไทยเขาก็ใส่นะคะ แล้วก็รำโนราก็ใส่เนาะ แล้วก็ รำโนราที่ผู้ชายเขาใส่แบบ หน้ากากที่มันเป็นเหมือนแบบรูปร่างยักษ์ อันนี้ก็เขาเรียกรำโนราหรือเปล่า อันนั้นก็ ไม่แน่ใจว่าตกลงอะไรน้องหอมงงเองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ การที่น้องหอมพูดถึงคือการแต่งกายของผู้หญิงเนาะ คือการรำไทยนี่คือเขาจะแต่งใส่ชุดที่แบบมันมีแบบยังไงอะเอาใส่ด้านข้างแล้วก็ยาวไปถึงข้างหลังอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ารำโนรามันก็จะเป็นชุด ชุดที่แบบไม่ได้มันไม่ได้เป็นผ้าถุงผ้ามันไม่ใช่เป็นผ้าถุงหรือว่าผ้าสิ้นเนาะ แต่ว่ามันมันเหมือนกันตรงที่ว่าเขารำแล้วก็มือโค้งเหมือนกัน แล้วก็ใส่เล็บยาวๆเหมือนกัน แล้วก็ใส่ชฎายาวๆที่เป็นหมวกยาวๆขึ้นไปเหมือนกันนะคะ น้องหอมเลยไม่แน่ใจว่ารำไทยกับรำโนรานี้เป็นอันเดียวกันไหมนะคะ อันนี้คือขอคำแนะนำจากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าอันเดียวกันไหมหรือว่าอันเดียวกันนะคะ อันนี้น้องหอมไม่รู้จริงๆนะคะ วันนี้จึงมาขอถามพี่ๆทุกคนนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละเพราะว่าอ่าเมืองไทยเนาะก็คือแบบจะทำอะไรก็คือแบบมีแต่คนคอยชื่นชอบตลอดเลยนะคะ เมืองไทยนี่แบบมีน้องหอมรู้สึกได้เลยว่าแบบจะมีอะไรให้เราตื่นตาตื่นใจได้ตลอดเวลาเมืองไทยนะคะ เป็นเมืองที่ประทับใจของน้องหอมมากๆเลยนะคะ เป็นเป็นเพราะว่าน้องหอมชื่นชอบเมืองไทยหรือเปล่าก็เลยคิดแบบนั้นนะคะ แต่น้องหอมอาจว่าน้องหอมคิดว่าอาจจะไม่ใช่แค่น้องหอมคนเดียวที่คิดแบบนี้ เพราะว่ามีคนต่างชาติหรือว่า คนต่างที่ต่างถิ่นเยอะแยะมากมายที่ชอบเมืองไทย เพราะว่าแต่ละคนนั้นที่มาเที่ยวเมืองไทยก็ต้องติดใจกันทุกๆคน ต้องกลับมาเที่ยวเมืองไทยกันทุกๆคนเลยนะคะ เกือบทุกคนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเมืองไทยนะคะมีทั้งทะเล อาหารการกินก็อร่อยนะคะ ห้องพักอาศัยอะไรพวกนี้ก็ราคาถูกนะคะ อย่างที่จากทางบ้านน้องหอมนะคะ ถ้าจากโรงแรมหรือที่พักอาศัยนะคะ ก็ราคาเริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ก็คืออาจจะเป็นแค่ห้องธรรมดาธรรมดาเองนะคะ เพราะว่าทำไมน้องหอมถึง มาพูดได้ เพราะว่าล่าสุดที่น้องหอมไปเชียงรายมานะคะ น้องหอมก็คือได้ไปพักห้องห้องห้องหนึ่งที่มันอยู่ติดติดใกล้กับขนส่งของเชียงรายนะคะ ห้องละสองร้อยกว่าบาท หรือว่าสามร้อยกว่าบาท ไม่แน่ใจนะคะ ไม่ถึงห้าร้อยเลย แต่ว่าข้างในนั้นรูข้างในนั้นนะคะ เราดูแบบสะอาดมาก แล้วก็อยู่ได้แบบสบายสบายเลย แต่ห้องมันไม่ได้ใหญ่ มันไม่ได้แคบ มันมีห้องน้ำหนึ่งห้องและที่นอนนอนได้อย่างสบายเลยนะคะ อันนี้ราคาไม่ถึงห้าร้อยเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นทางบ้านน้องหอมนะคะ ก็ราคาจะเริ่มต้นที่ห้าร้อยกว่าบาทขึ้นไปแล้วนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าทั้งอาหารการกินที่พักอยู่อาศัยหรือว่าค่ารถนะคะ ก็ถูกมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็จริงๆ เพราะว่าที่น้องหอมไปเชียงรายจากแม่สายไปเชียงรายนี่คือเราใช้เวลาการเดินทางนานมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้องหอมน้องหอมนะคะ ได้เสียค่ารถไปแค่คนละห้าสิบบาทเองนะคะ ถือว่าไม่แพงเลยนะคะ อันนี้ก็จริงๆนะคะ ก็เมืองไทยนี้ไม่รู้ว่าเขามีกฎหรือเปล่าว่าห้ามเอาห้ามเอาแพง ห้ามเอาเยอะ หรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้น้องหอมไม่แน่ใจนะคะ ยังไงก็ขอคำแนะนำจากพี่ๆทุกคนนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบความคิดเห็นนี้นะคะ ก็ฝากพี่ทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องหอมด้วยนะคะ แล้วก็สามารถแนะนำน้องหอมเข้ามาได้ในสิ่งที่น้องหอมยังไม่รู้มาก่อนนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ